ใส่น้ำผึ้งยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แล้วก็นมจืดยี่ห้อไหนก็ได้ เนี่ยเราใช้ยี่ห้อนี้ให้คุณชาย มาทำนมสดนะคะวันนี้ แค่พอหวานนะคะ เดี๋ยวใส่อีกหน่อยนึง จืดไป มันมีแบบรสชาติของน้ำผึ้งหน่อย มันไม่ไหลเลยอะมันเย็นไง ติดกันเป็นก้อนเลย แล้วก็คนละลายให้น้ำผึ้งมันละลายนะคะ ได้แล้วให้นมมันเดือดหน่อยนึง เวลาเราดื่มมันก็จะชุ่มคอนะคะ แก้เจ็บคอ อันนี้ก็แก้ท้องอืดได้นะ เวลาใครแบบกินนมจืดแล้วท้องอืดอย่างเงี้ย แต่ถ้าเรามาทำนมสดเนี่ย แล้วท้องเวลาเราดื่มท้องจะไม่อืด เดี๋ยวรอให้เดือดหน่อยนะ คุณชายกินนมสดนะคะ แดงๆ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะทำผัดผักนะคะวันนี้ ผัดผัก โอเค นี่เราก็ได้ละ ได้แล้วค่ะ ให้มันเดือด มันก็ได้แล้วค่ะนมสดง่ายๆค่ะ